สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับสรุปสถานการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญประจำสัปดาห์ ในรายการกสรนิวค่ะ ในสัปดาห์นี้เรามาเริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะ ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 3,998 แห่ง ส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน 11,551 คน ส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสมุทรปราการ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด 3 อันดับแรกคือ อันดับ 1 การผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์ประกอบสำหรับยานยนต์ การผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติก อันดับที่ 2 การขายส่งขายปลีก และอันดับที่ 3 บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ การเช่า และบริการทางธุรกิจค่ะ โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้าง มาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน โรคระบาดไวรัสโควิด -19 และลูกจ้างไม่ผ่านการทดลองงานค่ะ ในส่วนของการเลิกจ้าง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์ค่าจ้างของลูกจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้าง มาได้เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 819 ล้านบาท ถัดไปไปดูสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราว ตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 จากการเก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงานทั้งสิ้นจำนวน 889 แห่ง วันที่หยุดกิจการจำนวน 56,833 วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 216,419 คน ซึ่งแบ่งเป็นได้ 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วนจำนวน 658 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการบางส่วนจำนวน 39,063 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 170,152 คน กรณีที่ 2 กรณีนายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมดจำนวน 370 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการทั้งหมด 17,770 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 81,084 คนค่ะ โดยสาเหตุหลักที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งเป็น 2 กรณีคือ กรณีที่ 1 กรณีจำเป็น สูงสุด 3 อันดับแรกคือ ลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ ขาดทุนสะสม และขาดแคลนวัตถุดิบ กรณีที่ 2 กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 อันดับแรกคือ อันดับที่ 1 การผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์ประกอบสำหรับยานยนต์ หรือส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ อันดับที่ 2 การบริการด้านอสังหาริมทรัพย์ อันดับที่ 3 โรงแรมและภัตตาคาร ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ จากการเก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องจำนวน 434 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 362,797 คน เกิดเป็นข้อพิพาทแรงงานจำนวน 71 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 49,494 คน ข้อขัดแย้งจำนวน 110 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้งจำนวน 87,785 คน และมีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน 385 แห่ง ส่งผลให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์จำนวนประมาณ 25,686 ล้านบาทค่ะ ต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 13 กรกฎาคม 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ผ่านช่องทาง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันนะคะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน